ครับในขั้นตอนถัดไปนะครับ หลังจากเราลองสร้างเพจใหม่กันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างโฟลเดอร์ใหม่ๆสำหรับ เก็บ ข้อมูลหรือว่าส่วนประกอบต่างๆของเว็บไซต์กันนะครับ วิธีการสร้าง ไม่ต่างกันเลยกับการสร้างเพจใหม่นะครับ อยู่ข้างๆกันเลยนะครับสำหรับโฟลเดอร์สีเหลืองตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ การสร้าง new folder แต่อย่าลืมเวลาสร้าง new folder ให้เราไปอยู่ที่โฟลเดอร์นอกสุดก่อนเสมออ่าถ้าอยู่แล้วปุ๊บ เราสามารถคลิกสร้างโฟลเดอร์ใหม่ได้เลยด้วยการคลิก ไอคอนสีเหลืองตรงนี้ครับ new folder คลิกเลยครับ อ่าจากนั้นเราก็สามารถตั้งชื่อโฟลเดอร์ได้ตามที่เราต้องการนะครับ อาจจะตั้งว่าอ่า music ก็ได้นะครับอ่า music อ่าเปลี่ยนภาษาอังกฤษนะครับ อย่าใช้ภาษาไทยนะครับ อ่าสมมติตั้งชื่อว่า music นะครับอ่าก็จะมีโฟลเดอร์สำหรับไว้เก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งมันก็จะย่อยอยู่ในโฟลเดอร์หลักที่เป็น work หนึ่งของเรานี่แหละ แต่ว่า สมมุติถ้าเราไม่ต้องการใช้มันแล้วนะครับ วิธีการลบก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่คลิกขวานะครับที่โฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นก็เลือก delete แล้วก็กด ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันกับการลบนะครับเว็บเพจก็คลิกขวาแล้วก็เลือก delete ได้เช่นกันนะครับ ถ้าต้องการลบก็กด yes ถ้าไม่ต้องการลบก็ไม่ต้อง confirm ก็คือไม่ต้องกด yes นะครับ กด no แทนนะครับ อ่าก็ง่ายๆครับสำหรับการจัดการในส่วนของอเพิ่มโฟลเดอร์ลบโฟลเดอร์แล้วก็ เพิ่มเพจลบเพจนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ไม่เกินความสามารถพวกเราแน่นอนครับ